ว้าย <laughs> ตายแล้วดูสิน่าทานมากเลยอาเฮียซาลาเปาขายคู่มากับโอ้เนี่ยฮะ อะไรเอ่ยลองทายซิขาหมูทุกคนเราเป็นขาหมูอยู่แล้วจะบอกนะถ้าเกิดไม่อร่อยเราจะบอกทันทีนะแต่เจ้านี้ดูแล้วแบบไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนนี่ฮะ ดูสิทุกคนนี่ขนมจีบซาลาเปาเขาก็มีนะฮะตรงถนนนเรศวรตรงท่ารถบขส99นะฮะไปรังสิตกรุงเทพก็มาขึ้นรถที่นี่ใกล้ตลาดเจ้าพรมแล้วใกล้กับราชาเย็นตาโฟอาเต็งด้วยนะที่สำคัญเดินจากที่พัก Room Story Hostel เดี๋ยวเรากินก่อนดีกว่ามัวแต่คุยทุกคน นะฮะทุกคนอุ้ยตายแล้วไม่ไหวแล้วทุกคนหน้าตาน่าทานมากนี่ค่ะ กินบน KFC เลยทุกคนเป็นที่ประจำนะฮะเวลามาอยุธยานะแอร์เย็นๆมีที่ชาร์จแบตพร้อมทุกอย่างมาตั้งหลักที่นี่ก่อนทุกคนจริงๆกินที่ร้านได้ไงแต่เราไม่เอาอ่ะเรารีบไง นี่ฮะเทเลยฮะทุกคน เทอย่างนี้เลยเบาๆก่อนนะฮะทุกคนจะได้ไม่แห้งไงฮะทุกคนยิ่งหน้าร้อนๆด้วยต้องมากินแอร์เย็นๆคือจริงๆเราอ่ะกินง่ายเห็นไหมคุณภาพไหมมีทั้งผักกาดดองสีสันเหมือนกับทองคำแล้วก็เขียวเป็นสีนิลก็คือคะน้าลวกแล้วก็ผักชีมีครบทุกอย่างเห็นไหมมีเจ้าไหนที่มีครบแบบนี้ไหมไม่ค่อยนะฮะนี่ขาหมูแน่นๆฮะทุกคนนี่คือร้านอาเฮียซาลาเปานะแต่ขายขาหมูทุกคนแบบหอมกรุ่นมากแล้วก็ไข่แบบมรกตดำไข่ดำฮะทุกคนดูสิน้ำจิ้มเขานี่เรามากินกันตรงนี้ฮะ ตลาดพ่อพรหมเลยนะฮะ KFC ใครอย่าเลียนแบบนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยมีความสุขในการเวลามาสอนออนไลน์ทำหลักสูตรเราก็จะมาหาที่นั่งกินแบบนี้ประจำฮะทุกคนเพราะว่ามันเร่งรีบนะฮะเดี๋ยวจะไปวัดหน้าพระสุเมรุวัดที่ พม่าไม่เผานะฮะจะไปดูสภาพแบบสมบูรณ์มากๆพม่าไม่เผาอยู่วัดเดียวรอดมาได้ เพราะว่าตั้งเป็นกองบัญชาทหารพม่าใช่ไหมมันก็เลยไม่เผาซะเองไงมันไปเผาวัดอื่นของไทยนะฮะซึ่ง Room Story Hostel ก็อยู่ใกล้กับวัดราชบูรณะมรดกโลกต่อกับพระศรีสรรเพชญเดินชมไปก็จะมีนกแก๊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 กจะมีนกค่ะนกออสเตรเลียก็จะเดินส่งเสียงแล้วก็ตรงนั้นจะมีบึงพระรามวัดบึงพระรามสวยงามมาก เดี๋ยวเราเทนี้ก่อนทุกคนจริงๆพริกไม่ต้องนะฮะเราไม่ค่อยกินข้าวขาหมูกับพริกสดแต่กินกับกระเทียมกระเทียมกินเป็นตันๆค่ะ ฉะนั้นเนี่ยถือว่านี่คือผ่านนะฮะผ่าน10 10 10ค่ะสำหรับอาเฮียหมูกระทะแต่จริงๆพระเอกของเขาคือซาลาเปานะทุกคน กับขนมจีบอยู่ตรงนี้ขนมจีบแต่เราชอบขาหมูเราก็เลยสั่งขาหมูนึกไม่ถึงว่าชีวิตนี้จะไม่โชคดีจังเลยเจอแต่ของอร่อยร้านที่ดีๆแล้วก็เราต้องบอกต่อให้โลกรู้นะฮะทุกคน โอ้ตายน่าทานมากเดี๋ยวขอกินหน่อยเดี๋ยวเข้าปากก่อนทุกคนอ่ะเทน้ำหน่อยเดี๋ยวจะแห้งไป นะฮะ ก็ถ้าเกิดเราไปทางเดินจากอาเต็งไปหาอาเฮียซาลาเปาก็ไม่ไกล400 เมตรนะฮะ อีกนิดหนึ่งก็ถึง Room Story ที่สำคัญคือตรงนี้หาถนนมันมีสะพานเล็กๆเขาเรียกสะพานนเรศวรนะก็หาไม่ยากแล้วทุกคน นะหาขาหมูเจ้านี้ไม่ยากหาเย็นตาโฟอาเต็งก็ไม่ยากนะต้องบอกต่อเห็นไหมเป็นคนที่ ไม่ลืมอ่ะร้านไหนเราไปกินอร่อยเราต้องมีน้ำใจไงฮะบอกต่อสิฮะ หอม มีความเป็นพะโล้เข้มข้น กระเทียมกลีบเล็กๆน่าทานค่ะ สุดยอด นี่ค่ะ นี่ค่ะอยุธยาห้างอัมพรอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน อร่อยมาก อร่อย น้ำส้มอร่อยมาก อร่อยมาก ทุกคน ของจริง เวลาไปกินที่ไหนเราจะต้องบอกต่อ บริการต้องดี จำเอาไว้เลยร้านค้า นะบริการดียิ้มแย้มเป็นมิตร นะฮะกันเองแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวให้ลูกค้ากินสบายๆนะฮะ ลูกค้าก็จะบอกต่อแต่ถ้าร้านไหนที่เขาไม่มีความเป็นกันเองนะฮะบริการไม่ดีเขาก็จะไม่บอกต่อฮะท่านไม่ต้องกลัวนะฮะว่าเขาจะไปบอกต่อให้เสียเวลานะฮะอ่ะอันนี้อร่อยมาก อร่อยทุกคน อร่อย อร่อยมาก อร่อย อร่อยมากทุกคน ใครเคยไปวัดชัยวัฒนารามบ้างนั่งสองแถวจากมันจะมีวัด ไปวัดไก่เตี้ย15 บาททุกคน ไปถึงวัดไก่เตี้ยอู้เป็น10 กิโลคุ้มมากนั่งชมวิวไปจะลงที่วัดชัยวัฒนารามก็ได้ จะลงตรงสี่แยกเพื่อจะไปวัด อะไรนะที่เขาไปถ่ายทำกันที่หมาดุดุอ่ะ ถ่ายทำละครเรื่องบุพเพสันนิวาสอ่ะชื่อวัดอะไร ฝั่งนู้นอ่ะดังๆอ่ะ นึกไม่ออกทุกทีเลยเห็นไหมด้วยความที่หมามันดุมากเคยโดนคนอ่ะดุกว่าหมาอีกเขาเลี้ยงหมาเอาไว้เพื่อเฝ้าอะไรก็ไม่รู้ของเขาอะนะฮะวัดนั้นอ่ะปรากฏเราไปเจอนะคนดุกว่าหมาอีก นะฮะหมานี่มันดุตามคนเลยนะหมาพันธุ์บางแก้วทุกคนอย่าเที่ยวซีซัวนะเขาเขียนป้ายเอาไว้หมาดุแล้ววัดนั้นมันดุจริงๆทุกคนคนดุกว่าหมาอีก วัดอะไรวันก่อนจะถ่ายลงไปแล้วคลิป ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งสองคลิปสามคลิป อร่อยมากทุกคน เข้ม